สวัสดีครับ เอฟ ซี เจอกันลุงหวดที่พื้นที่บ้านหนองไม้นาเขตที่ที่ลุงหวดยืนอยู่นี่เมื่อก่อนเป็นดงดิบนะเป็นดงใหญ่เพราะเดี๋ยวนี้ก็ต้องทำมาหากิน เอฟ ซี เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ของผอคอยู่ อ่าเป็นบ้านมง เอฟ ซี พี่น้องมงเราลุงหวดจะเข้าไปในป่าสักหน่อยนะเผื่อทีจะมีอะไรสวยๆให้ดูนะไม่เห็นก็ไม่ว่าไม่ว่ากันเพราะวันนี้ว่างงานครับผมเดี๋ยวเดินเข้าไปข้ามคลองน้อยหน่อยเนาะ วันนี้ไม่ได้น้องหมามาครับผม ผมหมายไม่ใช่ใครนะประธานกลุ่มเราเอง เดี๋ยวปีหน้าครับเจอที่แก่งหัวจันทร์ครับผมโอ้โห ไปนี่ครับตี เส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางสายประวัติศาสตร์นะเมื่อก่อนทั้งผอคงผอคออะไรก็เขาก็ต้องใช้เส้นทางนี้เพราะเขตพื้นที่นี้เป็นบ้านเก่าผอคอทั้งนั้นครับผมเขตที่ผมเดินเข้ามานั้นเป็นป่าอรอ นะเป็นพื้นที่เก่าของผอคออยู่เมื่อก่อนนี่ว่า พอแตกมาสมัยสองสามสองสี่ประมาณนี้นะ ก็ฟังลุงหวดขี้โม้ไปมั่งครับผม ก็ลุงหวดก็พอรู้ครับผมอันนี้ไม้ไม้อรอนะ นี่นะอร่อยสิโบ้หักนะ กินได้นะสลงป่าเล่นได้เลย ขมหน่อย มาอยู่แต่สองหกครับผม แต่พื้นที่นี้ก็เป็นป่าดงดิบ ตรงนี้ยังเหลือป่าอยู่ป่าลำพาดนะ เอฟ ซี เนี่ยฮะ เป็นป่าลำพาดไม้อรอ พวกไม้ขี้มอด นะจะขึ้นมาข้างบนนะ เอฟ ซี เหนื่อยนะ เอฟ ซี ขึ้นมาแค่นี้ก็ นะเส้นบนเมื่อก่อนจะเป็นดงใหญ่เส้นนี้ทะลุออกไปได้ไปได้ทั่วนะถ้าคนรู้จักทางไปได้หมด ที่นี่ก็สมัยนั้นก็เปิดยุทธการนะฮะเป็นผอคกับทหารพาเราขึ้นสู้รบบนนี้แย่งชิงพื้นที่ บนเขาคอนครับผม ก็ลุงหัวก็พอรู้ เป็นข้าวครับผม นะขึ้นเนินนะ ขึ้นจริง เอฟ ซี ไม่ได้หลอกฮะ นี่ฮะ เอามาป่าครับผม วันนี้พอดีว่างงานฮะ มาป่าหน่อย เนี่ยพื้นที่เขาค้อนะดงหนองแม่นาเรา คนเหนื่อยเลยเมื่อกี้วนอยู่พักแล้วหลงโอ้เสียงเครื่องบิน ครับผม นี่ฮะตองโต้ซีนี่เรียกตองโต้นะ ผม ตรงนี้ตรงนี้ยังยังเหลือดงอยู่ ตรงที่ลุงอยู่ยังเป็นดง สัตว์ก็ยังเยอะอยู่ที่นี่นะ ข้างนอกเตียนมาแล้วข้างนอกมาก่อนเป็นดงเป็นเป็นพื้นเดียวกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ลุงหวดก็ขอบคุณมากครับผม เมื่อยนะ เดี๋ยวย้อนกลับแล้วสีหอบแล้ว ครับผมขอบคุณมากเดี๋ยวย้อนกลับเนาะสวัสดีครับ